ช่างแจม เฮ้ยสีสวยดีว่ะ สวยดีว่ะสีเนี้ย เขียวดำ เออเดี๋ยวก่อนใจเย็น ครับสวัสดีครับ ช่างต้นอีแตนซิ่งครับ ทำลายแบบติด ค่อยแกะออกครับ เดี๋ยวพ่นสี เสร็จปุ๊บแกะออก กำลังผสมสีไอ้สีอะไรไม่รู้ เราพื้นแล้วมั้ง อ๋อนี่ครับช่างแจมก็ทำสีเรียบร้อยแล้ว เขียว เขียวเหลืองพ่นแลกเกอร์แล้วมั้ง พ่นแลกเกอร์แล้วด้วย เป็นสีดำ ข้างล่างพื้นเรียบร้อย ก็เดินสายไฟติดของแต่งครับ เครื่องก็ วางเลยครับ เครื่องพอลูกค้าเอามาให้ วันก่อน เครื่องมาวางขึ้นเลยครับ ใส่ไฟวินหรือยังนี่ โอ้ใส่เรียบร้อยครับนี่ เครื่องเป็น อาร์ ที สิบสี่แรงครับ ประหยัดน้ำมันนะรุ่นนี้ ช่วงล่างเรียบร้อยครับเรา นี่ครับ เราก็เรียบร้อย นี่ ที่ซื้อแหนบมาครับก็เลย ใส่สองชั้นไปเลยครับแหนบ นี่แหนบสองชั้นเลย ข้างบนชั้นล่างไง เอาบรรทุกที่ทีเนี้ย นี่ก็จะทำที่รับทีนี้ แต่เราช่างกำลังวัดเหล็กอยู่เดี๋ยวทำที่รับเนี่ยเหมือนฝั่งโน้น เหมือนเหมือนข้างหน้าเนี่ย เอาละ แจ่มเลย เฮ้แจ๋วเลย โอ้ช่วงล่างแน่นเลยคันนี้ เจ้าของเป็นคนอ้อยครับ ว้าว แล้วพ่นอันนี้ตอนไหนเมื่อคืนใช่ไหม พ่นเมื่อคืนใช่ไหม โอ้ช่างแจมทำโอ โอ้มันออกกล้องเป็นสีเขียวสวยมากแต่ดูข้างนอกเป็นเขียวเหลืองๆ นี่ครับ ก็เริ่มยิงของแต่งแล้วนี่ หัวหลอดไฟอ่ะ แจ๋ว อันนี้เป็น ไฟวิ่งไฟเลี้ยววิ่ง คันคันนี้เลย คันนี้พ่อ คันนี้ ไอ้เจ้า ยังไม่ได้พ่นนะแต่แปะไอ้เทปเก่าเรียบร้อยแล้วก็พ่นเดี๋ยวนี้แหละ ฝากระโปรงก็พ่นเรียบร้อยแล้ว คันนี้ เอ้ยช่างเอ็น อะไรจงอางเลยช่างเอ็น <laughs> ไหนจงอางแล้ว เฮ้ยแจ๋ว เออนี่แหละเอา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 ยังในหงายท้อง ช่างกำลังไล่เชือกอยู่ เกือบแล้วคันนี้เกือบแล้ว ปากข้างแล้ว จัด control โอ้ตัดไปตัดมาได้แค่นี้เอาแค่นี้ก็เอาครับ แค่นี้หน้าปัด ก็ดีครับเท่ดี นี่ หน้าปัด เอาประมาณนี้ก็เท่ครับ โอ้หมดยางเก่า ยางอาจจะไม่ได้ใช้แล้วยางใช้ใช้แต่กระทะครับ กระทะมันใช้ได้อยู่ แต่ยางไม่น่าจะเอาละ เก่าหมดแล้ว ใช้สมบุกสมบันจนโหดู นี่ครับเย็นละ ใกล้จะเลิกงานแล้วแหละ เสียงเคาะเหล็กเริ่มเบาเลยครับเย็นแล้ว เสียงเคาะเหล็กเริ่มเบาแล้ว คงโบตา นี่ที่ปิดนั่นแหละที่ปิดเนี่ย ปิดสีดำไว้ ปิดสีดำไว้จะพ่นสีเขียว ปิดสีดำกับ สีเหลือง เนี่ย นี่คือพ่นสีเขียวครับ นี่ สีที่ใช้ สีอะไร สกอตวาเลนครับผม สกอตวาเลนแม่สีเป็น บิ๊กเบนครับ แม่สีนี่แม่สี ตัวนี้เป็นบิ๊กเอ่อสกอตวาเลน ก็ผสมกัน เรื่อยๆแหละน้ำเงิน เหลืองเขียว นี่ทำท่าทำทางไม่พ่นสักทีช่างแจ่ม ใส่ไฟวินอยู่
เป็นยี่สิบ
ปิดสีเหลือง ปิดสีเหลืองไว้จะพ่นสีดำอ่ะ พ่นสีดำเสร็จก็จะพ่นสีเขียว อ๋อนี่ครับก็ ประมาณนี้วันนี้ เอามาดูใหม่ฮะ นี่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 แจ๋วแจ๋ว แต่ตอนนี้เดี๋ยวได้ขับแล้วนะ ใส่ไฟวินใส่เพลาใส่อะไรแล้วก็เดี๋ยวได้ขับแล้วแหละคันเขียวอ่ะ ช่างแจ่มพ่นต่อแล้ว โอ้พ่นดำ ดำ พ่นตะแกรงตะแกรงสีดำ โอ้นี่ครับฝากกดติดตามไปเลยครับสวัสดีครับ